ในที่สุดนะคะเราก็จะต้องมารับรู้ว่านอกเหนือจากองค์ประกอบ นอกเหนือจากแนวคิดต่างๆ เราก็ต้องรู้ว่าการเล่าเรื่องนั้นมันมีประโยชน์อย่างไร เราจะได้ ทำต่อได้ รู้ว่าเทคนิคคืออะไร รู้ว่าจะเขียนการเล่าเรื่องอย่างไร ประโยชน์ข้อที่หนึ่งนะคะของการเล่าเรื่องก็จะเป็น มันเป็นเป็นเครื่องมือนะคะที่นำมาใช้ในการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างเป็นระบบนะคะ ก็ประเด็นที่สองก็จะช่วยให้ผู้ผู้ชมหรือว่าผู้รับฟังเนี่ยเข้าถึงเหตุการณ์ เข้าถึงผลิตภัณฑ์ เข้าถึงผู้คนที่เราได้ทำการเล่าไปเนี่ยได้อย่างง่ายขึ้นนะคะ แม้ว่าบางกลุ่มบางคนบางสถานที่เราอาจจะเข้าถึงได้ยากนะคะ เพราะฉะนั้นการเล่าเรื่องเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยมีความเข้าใจนะคะในสิ่งนั้นเนี่ยก่อนที่เราก่อนที่เราจะไปพบเจอซะอีกนะคะ แล้วก็ประโยชน์ที่สามนะคะก็เราสามารถที่จะนำไปเผยแพร่ได้อย่างกว้างขวาง แล้วก็รวดเร็ว แล้วก็อีกทั้งยังช่วยในเรื่องของการดึงดูดความสนใจได้อีกด้วยค่ะ ประโยชน์ที่สี่นะคะที่เราจะได้รับจากการเล่าเรื่องชุมชน ก็จะเป็นในเรื่องของแน่นอนเลยค่ะ ถ้าเราทำผลิตภัณฑ์หรือว่าทำในเรื่องของการบริการเนี่ยเราจะเพิ่มมูลค่านะคะ แล้วก็สร้างความน่าเชื่อถือให้กับธุรกิจผลิตภัณฑ์ แล้วก็การบริการนั้นได้นะคะ ประเด็นที่ห้าก็จะเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนความเข้าใจของผู้รับสารที่สิ่งนั้นอาจจะยากนะคะ ก็จะทำให้ผู้รับสารนั้นนะเข้าใจสิ่งที่เราเล่าไปเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะคะ ประเด็นที่หกของประโยชน์นะคะ ของการเล่าเรื่องเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการนำเสนอคุณค่าต่อผู้ชมนะคะ แล้วก็วงการธุรกิจเนี่ยให้ได้ทราบว่า กระบวนการนะที่เป็นระบบเนี่ยเราอะเล่าได้อย่างเป็นระบบนะคะ ก็จะสร้างคุณค่าแล้วก็เกิดแรงจูงใจขึ้นค่ะ